ก็ถือว่าเป็นคณะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาแล้วหลายครั้งนะคะสำหรับคณะเอกทัศน์ค่ะก็ล่าสุดไปคว้ารางวัลระดับชาตินะคะจัดเป็นอันดับสี่ของการแข่งขันบนเวทีโลกเลยทีเดียวในงาน
ค่ะ
World ในงานโชนัน World Dance Festival สองพันสิบสี่
ค่ะ
ที่เกาหลีนะคะงานนี้สร้างความภูมิใจให้กับคนทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังเลยทีเดียวค่ะ ก็ไม่ทำให้คนรักนาฏศิลป์ดนตรีไทยผิดหวังนะคะเมื่อคณะเอกทัศน์ค่ะที่รวมศิษย์เก่าและคณาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และก็วิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากรนะคะก็มาสืบสานศิลปะการแสดงที่โดดเด่นด้วยเรื่องของกลองยาวค่ะคุณอภิยา
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ซึ่งคณะเอกทันต์เนี่ยนะคะ ไปคว้ารางวัลจากโชนัน World Dance Festival สองพันสิบสี่ ประเภท folk dance ค่ะ ก็คือการแสดงพื้นบ้านนะคุณอัญชลี
ค่ะ
จัดแข่งที่เกาหลี ซึ่งตอนไปเนี่ยเขาบอกว่าคนเข้ามาร่วมเนี่ย ยี่สิบ ชาตินะ
เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ฟังความภูมิใจเพราะว่าคนเข้ามาเนี่ยมีฟินแลนด์
อืม
กรีซ อินเดีย อินโดนีเซีย คาซัคสถาน จีน ญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ
ค่ะ
มีแค่ เจ็ด ประเทศที่เป็นตัวแทนของเอเชียเท่านั้น ที่เหลือเป็นชาติยุโรปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวแทนจากไทยเนี่ยได้รับรางวัลชมเชยด้วย แล้วก็อยู่ในลำดับ สี่ ของโลกเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับภาพบรรยากาศจากวันแข่งขันนะคะส่วนหนึ่งก็อย่างที่ได้เห็นกันนี่แหละค่ะเป็นการผสมผสานท่วงทำนองของกลองยาวในรูปแบบการประยุกต์ใหม่นะคะให้เข้ากับท่วงท่าการไร่ลำพื้นฐานและก็ราชสำนักค่ะใน ห้า นาทีที่แสดงเนี่ยจะต้องบอกบอกว่ามีค่าแสดงเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
หกสิบ ท่าที่ใช้ในการรำนะคะจะเป็นท่ารำแบบเดิมมาประยุกต์ให้มีความร่วมสมัยสอดคล้องกับเรื่องราวสื่อความเป็นไทยในสี่ภาคเลยค่ะอย่างเช่นการรำมวยโบราณนะคะเป็นตัวแทนจากคนพื้นบ้านภาคอีสานหรือว่าการตีฉิ่งลีลาแบบดิเกฮูลูทางภาคใต้
ค่ะ
ฟ้อนแบบทางเหนือแล้วก็มีโขนลีลากลองยาวแบบภาคกลางนะคะ
คือมาครบทุกภาคเลยนะ
อ่าครบสี่ภาคสี่ภาคนะคะ
ค่ะ
ส่วนดนตรีค่ะออกแบบให้มีสีสันนะคะมีการนำระนาดปี่ชวามาร่วมด้วยเพื่อให้ดนตรีนั้นมีเมโลดี้ที่กลมกลืนด้วยแหละค่ะ
เพื่อแอมออกมาได้ไหมแอมแอมออกมาข้างนี้เอามาข้างนี้อ่ะลองยืนยืน
ก็ถือว่าเสน่ห์ของการแสดงที่ดูสนุกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เนี่ยแหละค่ะที่คนเบื้องหลังคิดว่าช่วยให้ชนะใจกรรมการนะคะทำให้นานาชาติเนี่ยได้เห็นถึงความสวยงามของการแสดงพื้นบ้านของไทยด้วยค่ะ
มือนี่ตีอิสระตีอิสระ
เราก็คือหยิบเอาดั้งเดิมคือรำกลองยาวมาตรฐานที่มีอยู่ที่ครูอาจารย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็แตกแตกวิชาโดยที่เราได้อะไรใหม่ๆในที่เราเรียนมาแล้วก็ไปเห็นมา ให้มาปรับให้เข้ากัน
กว่าจะหาเพลงที่มัน ที่มันลงตัวกับกลองกลองยาวทั้งท่ารำทั้งเพลงทั้งลูกกลองอะไรเงี้ยมันต้องสัมพันธ์กันหมด
ไม่ว่าจะเป็นการไปประกวดหรือการโชว์อย่างอย่างอย่างในในทีมเราอะเราจะพยายามทำเป็นไทยให้มากที่สุด ก็คือว่ามีทุกอย่างในประเทศไทยมีทุกอย่างในประเทศไทยคือไปโชว์ที่ไหนใครก็เออรู้เคยเห็นเอ้ยมีมวยไทย มีโขนไทย มีรำแบบไทยอะไรเงี้ยครับคือเอาเข้ามา แต่ว่า การที่ผมเอาเอาพวก percussion ต่างๆ หรือว่าเริ่มเอาเมโลดี้เข้ามาก็คือมีระนาดเอก มีปี่เข้ามาก็คือมาผสมผสาน พัฒนาขึ้นไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
นี่นะคะ ต้องซ้อมกันให้เป๊ะแบบนี้นะคะเวลาไปเนี่ยความสามัคคีเอ่ยท่วงทำนองที่มันพอดีกันเอ่ยเนี่ยน่าจะถูกใจคณะกรรมการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราเห็นตอนที่เขาไปประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยมันอาจจะดูง่ายดายนะคุณอัญชลี แต่จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะไปเวทีระดับนานาชาตินะคะ ต้องไปแข่งอะไรมามากมายสะสมชื่อเสียงค่ะ เห็นแบบนี้คณะเอกทันเนี่ยอยู่มากว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมา
ค่ะ
เคยได้รางวัลถ้วยพระราชทานในการแข่งขันมาเยอะแยะเลยค่ะ ประสบการณ์ก็มีเรื่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ตื่นเต้นด้วยนะเวลาขึ้นเวทีใหญ่ ซึ่งหัวเรือใหญ่ที่ดูแลก็คือครูเกษมทองอารามนั่นเองนะคะ ครูเนี่ยมีพื้นฐานการแสดงโขน แล้วก็ถนัดตีกลองยาวอยู่แล้ว ส่วนทุกคนเนี่ยก็ไม่ต่างกันเพราะว่าโตในรั้ววิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ
ค่ะ
ผูกพันนับถือเห็นกันมานานนะคะ บางคนรับราชการในกรมศิลป์ด้วย เป็นครูสอนนาฏศิลป์ก็มีอยู่บ้าง แต่ว่าเวลามาซ้อมทีก็ต้องมากันต่างที่ต่างทางนะ มารวมตัวมาเจอกันแบบนี้
อืม
แล้วก็ใช้พื้นที่ในสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยค่ะ รวมกลุ่มนะคะ กว่าจะไปแข่งจริงเนี่ยซ้อมหนักกันเป็นเดือนๆค่ะ
ค่ะ แต่ละคนนี้ยังบอกด้วยว่าประสบการณ์ที่หลากหลายจากเวทีในระดับนานาชาติก็นำมาปรับใช้ในแต่ละเวทีที่กำลังจะไปแข่งนะคะ ส่วนที่น่าจะหายเหนื่อยที่สุดก็คือครูเกษมทองอลามเนี่ยแหละ
ค่ะ
บอกว่าทุ่มเทมามากนะคะอย่างที่เห็นนี้ก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีตั๋วบินฟรีสนับสนุนแหละแต่ว่าหลายคนก็ต้องควักทุนส่วนตัวกันเยอะนะคะ
อืม
ในการจะไปแข่งขันต่างประเทศเพื่อที่จะพาทีมไปพิสูจน์ฝีมือให้นานาชาติได้เห็นผลการพัฒนาฝีมือลีลาดนตรีนาฏศิลป์ของไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นความภูมิใจของคณะเอกทันต์ที่สามารถนำเรื่องราวของประเทศไทย นะฮะ โดยเป็นสื่อสื่อโดยใช้กลองยาวเป็นสื่อ นำเรื่องราวของประเทศไทยไปสู่ให้ ชาวโลกได้รู้จักประเทศไทยครับนี่คือศิลปะวัฒนธรรม ในด้านการแสดงของประเทศไทย
อย่างผมนี่แน่นอนครับเอาไปสอนเด็กๆเรื่องการซ้อมเรื่องการฝึกหัดกลองยาวสามารถไปสืบสืบทอดแล้วก็สานต่อให้กับเยาวเยาวชนรุ่นหลังได้ครับอย่างน้องนานาคุณจะต้องไปเป็นครูครับเป็นนักศึกษาฝึกสอนในปีหน้าก็จะเอาวิชาตรงนี้ทางด้านทั้งกลองยาวทักษะการรำไปถ่ายทอดให้สู่เยาวชนรุ่นต่อไปครับ
นอกจากคว้าอันดับ สี่ ในเวทีนี้แล้วนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ค่ะ
เป็นรางวัลประเภท Comic Dancer Contest นะคะ ก็คือไปช่วยสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานให้กับการแสดงค่ะ ซึ่งก็ทำให้นะคะบัณฑิตจบใหม่คุณเอกพันธ์มาบัณฑิตค่ะ
ค่ะ
ที่เพิ่งจบการศึกษาได้ไม่นานก็ลงไปแสดงเดี่ยวเลยนะคุณอภิยา
อืม
ก็ถือว่าได้รับเหรียญเงินกลับมานะคะ สร้างสีสันให้กับคนดูได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต่อจากนี้ค่ะทางคณะก็ได้รับการทาบทามจากผู้จัดการแข่งขันในทวีปยุโรปนะคะ ให้ไปแข่งขันกันอีกครั้งไปโชว์การแสดงอีกครั้งนะ ซึ่งก็เรื่องของสถานที่หรืออะไรเนี่ยยังไม่ไม่ระบุนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องตามกันต่อไปค่ะ
ค่ะ แต่ก็น่าจะเป็นการโชว์กลองยาวของไทยเนี่ยให้ไปทั่วโลกเลยเพราะว่าได้รางวัลระดับนี้แล้วก็เป็นการปูทางนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นอีกหลากหลายรางวัลนะคะซึ่งถ้ามีความคืบหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวติดตามเป็นข่าวมาให้ได้ดูกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม